ยุครัฐมนตรีขิงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมผมนิดเดียวนะ
ครับครับ
คือรัฐมนตรีขิงปราบโรงงานเหล็ก
อืม
ของจีนเทา
อ่าอ่า
คืออย่างนี้นะครับ
ซิงเคอหยวนอืม
เมื่อไหร่ปราบพวกนี้มันก็จะหายไป
อืม
มันคืออย่างนี้เราเนี่ยไม่สามารถทำให้คอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์หรือการหลอกลวงทุกชนิดเนี่ยนะครับนะมันหมดไปจากโลกได้แต่เราทำได้คือ
ครับ
ทำให้มันไม่สามารถ อยู่ในประเทศไทยหรือหลอกลวงคนไทยได้
อืม
เมื่อไหร่ที่ปราบจริงมันก็จะเพ่นไปประเทศอื่น
อืม
ไปหลอกคนอื่น
อืม
นะแต่
พออ่อนแอมันก็กลับมาอีกอะ
กลับมาอีกใช่เหมือนเมื่อก่อนผมไม่ได้ยกยอตัวเองนะ
ครับ
ผมปราบเนี่ยปีหกสิบ หกหนึ่ง หกสอง
อืม
นะพวกนี้เพ่นหมดนะทิ้งเพนเฮาส์ทิ้งคอนโดทิ้งรถหรูทิ้งสตังค์เพ่นไปกัมพูชาพม่าลาวหมดนะ
ครับ
เอาผมยกตัวอย่างสามคนนะครับเตียวหุยหวดเสือจื้อเจียงนะ โจซิงหัว
อืม
สามคนเนี้ยนะผมจับนะทุกคนเนี่ยมีสองสัญชาติ
อืม
ต้องการจะให้ผมเนี่ยผลักดันให้ส่งออกไปกัมพูชา มีจีนและกัมพูชา
อืม
โดยขอจ่ายผมนะครับ ไปถามลูกน้องผมได้จ่ายคนละสามร้อย สองร้อยนะ
อืม
แค่ดูมินิจผมแค่นี้นะครับแต่ทุกคนเนี่ยผมไม่มียอมนะ
ครับ
ผมผลักดันไปจีนหมดเพราะพวกนี้รู้ว่าไปจีนตาย
ครับ อืม
แต่เมื่อหมด หมดผมทำไม่ได้บอกว่าเก่งนะผมโดนเด้งไปสำนักนายกนะกลับมาใหม่
อืม อืม
นะสมัยผบ.ต่อศักดิ์ผมทำอยู่ดีๆ
อืม
บอกว่าเฮ้ยไอ้โจ๊กมึงไม่ต้องทำแล้วมึงไปคุมงานจราจร
อืม
เอาทนเอาพลตำรวจโทไตรรงค์ขึ้นมาแทน
ครับ
นะ ผมไม่ได้กล่าวหาใครนะแต่สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ผมต้องบอกว่า แก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่โตที่สุดในวันนี้นะครับนะก็คือแก๊งตำรวจ
อืม
ต้องผมต้องพูดแบบนี้นะฮะแก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้คือแก๊งตำรวจ
อ๋อหออ่า
อันนี้อันนี้มองมองเห็นภาพนะอ่าทีนี้
อ่าฮะอ่า
ทีนี้พอพอเป็นแบบนี้เราเราเราจะไปคุยถึงเลขาสมชถึงพี่รังสีอดีตเอ่อทหารบก อย่าไปคุยถึงกระทรวงการคลังนะเอางี้เมื่อหน่วยปราบไม่ปราบนะผมในฐานะที่ผมผมทนมานานแล้วนะ หน่วยปราบไม่ปราบเห็นไหมครับ ท่านต่อศักดิ์ย้ายผมออกนะเอาพลโทแต่ลงขึ้นมานะเพราะอะไรครับเพราะผมปราบหมด
ครับ
ปราบหมดก็ไม่มีปัญญาส่งเงินให้นะ สุดท้าย เวรกรรมก็มีจริงกลตลชี้มูล
อืม
คุณละเว็บพนันคุณมีบ้านอยู่อังกฤษ
อืม
วันนี้ตำรวจมันมีปัญหาคือ
ครับ
คุณเป็นตำรวจด้วยมียศด้วยมีเครื่องราชด้วยแต่คุณอยากขับปอร์เช่